นะคะเจดีย์ทางด้านขวามือค่ะที่มีพระพุทธรูปนั่งประดิษฐานอยู่ค่ะ อันนี้มีชื่อเรียกว่าเจดีย์ห้ายอดค่ะหรือว่าเจดีย์ยอดกุดนะคะ ตัวพระพุทธรูปที่นั่งประดิษฐานจะมีชื่อพระหน้านาง ถ้าหากว่าทุกท่านลองสังเกตค่ะไปที่บนใบหน้าของพระพุทธรูปนี้ จะสังเกตได้เลยนะคะว่ามีลักษณะหน้าตาเนี่ยที่อิ่มเอิบแล้วก็ยิ้มแย้มด้วย ซึ่งบ่งบอกได้ว่าคนสุโขทัยในสมัยก่อนนี้ของเรามีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เช่นคำหลักศิลาจารึกนะคะ ที่เขานี้จะได้กล่าวเอาไว้ว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าวค่ะ ตรงนี้ก็มีการสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ในเช่นเดียวกัน ซึ่งเจดีย์ห้ายอดที่เราผ่านกันมาเมื่อสักครู่นี้นะคะสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นที่เก็บอัฐิของพญาลิไทยที่หนึ่งด้วย ซึ่งพญาลิไทยที่หนึ่งนี้ค่ะเป็นกษัตริย์องค์ที่ 6 ของอาณาจักรสุโขทัยเรา สาเหตุที่เราทราบค่ะเพราะว่าบริเวณทางด้านบนของยอดเจดีย์เราได้มีการค้นพบหลักศิลาจารึกหลักทองคำนะคะ แต่ปัจจุบันได้มีการถูกเก็บรักษาค่ะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ก็จะเป็นบริเวณแถบด้านหน้าเลย แต่ว่าตอนนี้น่าจะปิดแล้วนะคะ ค่ะก็ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงเรื่องตั๋วให้ทราบอีกรอบหนึ่งนะคะ ตั๋วหนึ่งใบใช้วนได้หนึ่งรอบค่ะ ภายในหนึ่งรอบตรงนี้หากสนใจ drop ลงระหว่างกลางทางลงได้ค่ะ ลงแล้วให้รอคันถัดไป วนกลับมารับประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีต่อหนึ่งจุดเลย เพราะว่ารถรางคันนี้ไม่ได้รอแต่จะเป็นอีกคันวนกลับมารับนะคะ ส่วนวัดขวามือค่ะวัดนี้จะมีชื่อว่าวัดศรีสวายนะคะศรีนั้นแปลว่าดีค่ะหรือว่าความเจริญรุ่งเรือง ส่วนสวายนี้เพี้ยนมาจากคำว่าสวายค่ะ แปลว่าต้นมะม่วงนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่ง อันนี้เราได้มาจากคำว่าศรีสุวายะคือเป็นพระศิวะค่ะ เพราะจริงๆต้องบอกว่าวัดที่อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่วัดมาก่อนนะคะ แต่ว่าเคยเป็นเทวาลัยหรือว่าเป็นเทวสถานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆ ทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู แต่พอสุโขทัยเริ่มเรืองอำนาจหรือว่าเริ่มมีอำนาจขึ้นมาเนี่ย ก็เลยได้มีการปรับเปลี่ยนจากเทวาลัยเนี่ยให้กลายเป็นวัด เพื่อที่จะใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆ ทางศาสนาพุทธด้วย ซึ่งวัดนี้นะคะคาดว่าเป็นวัดที่มีอายุเยอะที่สุดด้วย คาดว่าอยู่ที่ประมาณ 900 ปีถึง 1,000 ปีได้โดยประมาณ ในจุดที่ทุกท่านอยากลงเข้าไปชมภายในกันไหมคะหรือว่าผ่านเลย ผ่านเลยนะคะ ภายในของวัดนี้นะคะอย่างที่บอกเลยค่ะว่าเคยเป็นที่ประดิษฐานศิวลึงของพระศิวะค่ะ ปัจจุบันนะคะจะมีการอัญเชิญนะคะไปเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ก็จะเป็นบริเวณทางด้านหน้าเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งวัดศรีสวายตรงนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นเพียงวัดเดียวด้วย ในเขตพื้นที่ตรงนี้ที่หันหน้าไปทางด้านทิศใต้วัดเดียวเลย ปกติแล้วนะคะส่วนใหญ่ค่ะวัดส่วนใหญ่เนี่ยจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเพราะว่าถือว่าเป็นทิศที่ดี ก็คือเหมือนกับว่าเป็นทิศที่พระพุทธเจ้านะคะตรัสรู้นะคะคือทางทิศตะวันออกทิศมงคลเลย แต่ที่วัดศรีสวายเนี่ยค่ะหันหน้าไปไม่เหมือนกับคนอื่นๆเลย อันนี้ก็จริงๆแล้วก็มีข้อสันนิษฐานเอาไว้อยู่ 2 ข้อด้วยกัน ข้อแรกที่สันนิษฐานนะคะก็คือสันนิษฐานเอาไว้ว่าอาจจะมีการหันไปสักการะเมืองแม่ค่ะ คือเมืองระโวนะคะหรือว่าลพบุรีในปัจจุบันก็คือพระปรางสามยอดนะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งที่สันนิษฐานเอาไว้ ก็คือสันนิษฐานว่าอาจจะมีการหันไปสักการะพระกระพูผี ซึ่งพระกระพุงผีนี่คือผีบรรพบุรุษของเรานะคะผีปู่ผีย่าผีตาผียายมีความเชื่อนะคะว่าสิงสถิตอยู่ที่บริเวณเขาหลวงก็คืออำเภอคีรีมาศตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้ของวัดนี้พอดีเลย อันนี้ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานด้วยนะคะ ในส่วนขวามือตรงนี้เดี๋ยวเราย้อนกลับมองย้อนกลับไปทางด้านหลังนิดหนึ่งอันนี้คือเป็นบริเวณทางด้านหลังขององค์ปรางก็จะเห็นจะเหมือนกับว่าเห็นชัดเจนกว่าทางด้านหน้านิดนึงนะคะ ซึ่งปรางสามองค์ของเราเนี้ยค่ะเราสร้างขึ้นมาเพื่อให้แทนเทพเจ้าทั้งสามคือพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะนะคะเป็นผู้สร้างผู้รักษาผู้ทำลายหรือเราจะเรียกอย่างหนึ่งว่าตรีมูรติก็ได้ค่ะก็คือเทพเจ้าทั้งสามเช่นเดียวกันแต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนกัน100%นะคะลักษณะหรือว่ารูปแบบนะคะเพราะว่าถ้าเป็นของที่จังหวัดลพบุรีเนี่ยค่ะมันจะมีลักษณะที่ป้อมแล้วก็สั้นกว่านี้แต่ของเรานี่คือมีศิลปะของอินเดียเข้ามาผสมด้วยมันก็เลยมีลักษณะที่ชะลูดแล้วก็สูงถ้าเปรียบเทียบเสมือนฝักข้าวโพดสามฝักเรียงกันนะคะนี่ก็คือเป็นข้อเปรียบเทียบด้วย ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะที่เห็นต้นไม้นะคะเยอะๆอันนี้ก็ปลูกใหม่หมดเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วค่ะต้องบอกว่าบริเวณตรงนี้ค่ะแต่เดิมทีแล้วเนี่ยเคยมีบ้านของชาวบ้านอาศัยอยู่นะคะแต่ว่าทางอุทยานหรือว่าทางกรมศิลป์เนี่ยได้มีการเข้ามาเพ่อเวรพื้นที่คืนจากชาวบ้านก็เลยได้มีการปลูกต้นไม้เพิ่มเสริมขึ้นมาต้นไม้ที่มีการปลูกเพิ่มเสริมขึ้นมาตรงนี้เราก็อ้างอิงหลักศิลาจารึกเป็นหลักเลยซึ่งในหลักศิลาจารึกพระรามนี้นะคะกล่าวเอาไว้ว่ากลางเมืองสุโขทัยของเราตรงนี้มีการสร้างป่าหมากป่าภูทั่วทุกแห่งในเมืองนี้ค่ะป่าหมากม่วงป่าหมากขามก็หลายในเมืองนี้ป่าตาลป่าลางป่าพร้าวก็หลายในเมืองนี้ใครสร้างได้ไว้แก่มันซึ่งคำว่าใครสร้างได้ไว้แก่มันจะหมายถึงว่าใครปลูกต้นไหนเป็นเจ้าของต้นนั้นไปเลยนะคะคำว่าหมากจริงๆแล้วมันก็คือมะในปัจจุบันนี่แหละค่ะอย่างเช่นหมากม่วงนี่ก็คือมะม่วงนะคะหมากขามมะขามค่ะส่วนคำว่าป่าลางอันนี้คือเป็นภาษาไทยใหญ่หรือว่าไทยอาหงซึ่งมันแปลว่าขนุนในเขตพื้นที่ตรงนี้มีอยู่เหลือต้นเดียวนะคะเป็นบริเวณด้านหน้าแยกตรงนี้เลยนะคะ
มีแค่ลอกเหรอ
ส่วนพื้นที่ตรงนี้ที่เรากำลังเที่ยวชมเนี่ยเป็นเขตในพระราชวังหรือเขตพระราชทานหมดเลยเนื้อที่อยู่ที่ 2,000 ไร่หรือว่า 3.2 ตารางกิโลเมตรแต่ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่ทั้งหมดค่ะที่ทางกรมศิลป์หรือทางอุทยานดูแลมีการครอบคลุมบริเวณทางด้านนอกด้วยอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 43,750 ไร่หรือว่าราวๆ 70 ตารางกิโลเมตรคาดว่าเป็นอุทยานที่มีพื้นที่กว้างที่สุดในประเทศไทยเราด้วยก็คือเป็นเขตบริเวณตรงนี้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้มองย้อนกลับไปทางด้านหลังได้เลย อันนี้คือวัดตระพังเงินนะคะ ซึ่งวัดตระพังเงินมีเจดีย์ประธานค่ะ เหมือนกับที่วัดมหาธาตุเลยทรงเดียวกัน เป็นทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ค่ะ หรือว่าทรงดอกบัวตูม แต่จริงๆแล้วมันก็มีข้อแตกต่างกันอยู่ เพราะว่าถ้าบางท่านเนี่ยที่มาก็มองเผินๆเนี่ยก็คิดว่ามันอาจจะเหมือนกันหมดเลย แต่จริงๆแล้วมันก็มีข้อแตกต่างกันตรงที่บริเวณซุ้มเรือนธาตุหรือว่ายอดเรือนธาตุเป็นเขตบริเวณทางด้านบน ก่อนที่จะถึงยอดดอกบัวตูมนะคะ ถ้าเป็นวัดมหาธาตุมันจะมีลักษณะที่เรียบแบนไปเลย แต่วัดนี้ก็คือจะมีพระพุทธรูปองค์สีขาวเนี่ยนูนออกมา อันนั้นคือเป็นพระพุทธรูปปางลีลาเป็นศิลปะของสุโขทัยเราเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนสระด้านขวามือชื่อเดียวกับชื่อวัดเลยนะคะคือสระตระพังเงินเกาะกลางน้ำขวามืออันนี้คือโบสถ์นะคะเนี่ยค่ะขวามือนี้เลยเป็นโบสถ์นะคะหรือว่าพระอุโบสถของวัดตระพังเงิน ซึ่งจริงๆแล้วโบสถ์เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันคือจะเป็นโบสถ์บกกับโบสถ์น้ำนะคะซึ่งมันต่างกันยังไงนะคะโบสถ์บกเนี่ยมันก็คือจะเห็นได้ทั่วไปทุกท่านอาจจะเคยเห็นมาด้วยนะคะเพราะว่าโบสถ์บกเนี่ยสังเกตได้เลยจุดเด่นๆก็คือจะมีใบเสมาล้อมรอบซึ่งใบเสมาก็จะคล้ายๆกับใบโพธิ์นะคะจะมีคู่มีเดี่ยวได้หมดเลยนะคะถ้าเป็นโบสถ์บกนะคะแต่ว่าจะต้องมีแต่ถ้าหากว่าเป็นโบสถ์น้ำตรงนี้จะมีใบเสมาหรือไม่มีก็ได้นะคะเพราะเราถือว่าเราใช้น้ำเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกขอบเขตวัดของท่านแล้วให้รู้ว่าเนี่ยคือขอบเขตของวัดก็คือใช้น้ำในการล้อมรอบอยู่แล้วเรียบร้อยไม่จำเป็นต้องมีเสมาไม่ต้องมีใบเสมาก็ได้นะคะถ้าเป็นแบบนั้นนะคะแต่ถ้าหากเป็นโบสถ์บกแบบนี้จะต้องมีใบเสมาล้อมรอบ ส่วนบริเวณตรงนี้นี่คือเป็นเขตที่ใช้ในการจัดงานลอยกระทงค่ะ นะคะที่เราเที่ยวชมเนี่ยค่ะลอยได้หมดเลยทุกสระบริเวณตรงนี้คือตัวของสระ เราอยากลอยสระไหนลอยได้เลยนะคะปีนี้นะคะเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคมถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 10 วัน 10 คืนนะคะลอยได้เลยนะคะถ้าจะมานอนเงี้ยค่ะแนะนำให้จองโรงแรมล่วงหน้าอย่างต่ำ3 เดือนจริงๆตอนนี้ก็เริ่มจองได้แล้วนะคะเพราะถ้ามากระชั้นชิดเนี่ย
จองล่วงหน้า3 เดือนเลยนะโรงแรมอ่ะ
อย่างไรก็เต็มนะคะ ส่วนสระน้ำที่เห็นนะคะในบริเวณตรงนี้ก็เป็นสระเดิมทั้งหมดเลยเช่นเดียวกันแต่ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้ลึกนะคะแล้วมันก็ไม่ได้เป็นรูปทรงขนาดนี้ด้วยเราได้มีการลอกสระลอกคลองให้ลึกขึ้นแล้วนะคะซึ่งจากการสำรวจเนี่ยเราค้นพบประมาณ206สระได้โดยประมาณ สาเหตุที่สระเยอะนะคะทุกท่านไม่ต้องแปลกใจนะคะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ชันสูงแล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากตัวแม่น้ำเนี่ยประมาณ 12-13 กิโลเมตรเลยซึ่งทางทิศตะวันออกด้านหน้าเนี่ยมันเป็นพื้นที่ต่ำแล้วสระน้ำก็คืออยู่ทางด้านหน้าซึ่งมันอยู่ห่างไกลตรงนี้13 กิโลเมตรเลยน้ำเข้าไม่ถึงเลยเราก็เลยจะเป็นต้องขุดสระน้ำบ่อน้ำค่อนข้างที่จะเยอะก็คือมีการกักเก็บน้ำเอาไว้กินไว้ใช้หรือว่าอุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้งนะคะ
วัดสสีตะพังตะกา
ส่วนวัดซ้ายมือตรงนี้นะนี่คือวัดสระศรีค่ะหรือว่าตระพังตะกวนนะคะ วัดนี้จะมีเจดีย์ประธานค่ะคือทรงกลมหรือว่าทรงระฆังนะคะ อันนี้ก็คือเห็นได้ทั่วไปเลยได้รับอิทธิพลมาจากลังกาค่ะหรือว่านครศรีธรรมราช ซึ่งนครศรีธรรมราชนี่ก็คืออยู่บริเวณทางตอนใต้ของประเทศไทย อันนั้นน่าจะเป็นจังหวัดแรกเลยที่ได้รับเหมือนกับว่าได้รับเป็นเจดีย์นะคะเข้ามาพร้อมๆกับศาสนาพุทธเลยก็ว่าได้นะคะ ส่วนตัวเสาที่ท่านเห็นตั้งๆหรือว่าเรียงรายค่ะนี่คือเสาพระวิหารจริงๆแล้วเสาพระวิหารมันก็มีเกือบทุกจังหวัดเลย แต่ว่าเรื่องประวัติความเป็นมาหรือว่าเรื่องการใช้งานเนี่ยค่ะบางที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเป็นสุโขทัยของเราเนี่ยค่ะถ้าเปรียบเทียบ เสาพระวิหารก็คือเสมือนศาลาการประเรียนในปัจจุบันนะคะคือมีเอาไว้ทำพิธีกรรมต่างๆทางศาสนาเมื่อมีการนิมนต์พระมาสวดเทศนาธรรมนะคะ ซึ่งบริเวณด้านซ้ายมือนั้นเป็นตลาดรับท่าเสด็จมีแค่เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ มีขันโตกให้นั่งรับประทานอาหารด้วยนะคะแต่วันนี้ฝนน่าจะตกนะคะ ตกแน่นอนนะคะวันนี้แต่ว่าอาจจะเย็นๆหน่อยนะคะเพราะว่าที่นี่ชอบตกช่วงเย็นนะคะฝนตกช่วงเย็นประจำเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรช่วงวันไม่เคยตกเลยร้อนขนาดนั้นก็ยังไม่ตก
นี่เจดีย์ใหญ่ที่เราดู
นะแต่ตกช่วงเย็น อันนี้มาจากจังหวัดไหนกันล่ะคะทุกท่าน
เชียงรายครับ
อ๋อมาจากเชียงรายนะคะนี่ขึ้นมาเที่ยวกันเหรอคะหรือว่ายังไงเคะมาเที่ยวนะคะ ส่วนซ้ายมือนะคะนี่คือเป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะ เป็นกษัตริย์องค์ที่3นะคะของอาณาจักรสุโขทัยเรา เป็นผู้คิดค้นประดิษฐ์อักษรไทยค่ะหรือว่าลายสือไทยขึ้นมาใช้เมื่อปีพศ 1826 ค่ะ ซึ่งองค์นี้นะคะทางกรมศิลปากรค่ะหล่อหลอมด้วยทองเหลืองผสมทองแดงรมดำทั้งหมดเลยสันนิษฐานว่าสูงประมาณ 3 เมตรและหนัก 3 ตันท่านจะนั่งประดิษฐานอยู่บนแท่นบัลลังก์ศิลาอาสน์ค่ะ พระหัตถ์ขวาถือพระคัมภีร์ ส่วนพระหัตถ์ซ้ายอยู่ในท่าว่าราชการหรือว่าสั่งสอนประชาชนนั่นเองนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้อันนี้วัดชนะสงครามช่วงเช้าสวยมาก เพราะว่าตอนเช้าดอกบัวมันจะบานเต็มสระเลยนะคะมันก็จะเป็นสีพูนะคะตัดกับท้องฟ้าตัดกับท้องฟ้า ใช่ค่ะดอกบัวบานตอนเช้าถึงประมาณ10โมงได้โดยประมาณก็จะเริ่มหุบแล้วนะคะซึ่งวัดชนะสงครามแน่นอนว่าเกี่ยวกับสงครามอยู่แล้ว100%แต่ว่าเกี่ยวพันกับพ่อขุนรามเพราะว่าตอนที่พ่อขุนรามคำแหงอายุได้19ชันษาหรือว่า19ปีค่ะไปช่วยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ซึ่งเป็นพระบิดาเนี่ยค่ะรบแล้วก็ชนช้างกับขุนสามชนเจ้ามือฉอได้รับชัยชนะกลับมาพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะซึ่งเป็นพระบิดาก็เลยสร้างวัดนี้ให้เพื่อที่จะเป็นอนุสรณ์แก่พ่อขุนรามด้วยเมืองฉอดเนี่ยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นแม่สอดจังหวัดตากในปัจจุบันก็คืออยู่เหนือขึ้นไปอีกเลย ตรงนี้ทุกท่านจะไปลงวัดมหาธาตุกันไหมคะหรือว่าจะลงจุดเริ่มต้นเลย จากจุดเริ่มต้นเลยนะคะ ก็ขณะนี้นะคะรถรางได้พาทุกท่านนะคะเที่ยวชมครบหนึ่งรอบแล้วนะคะ หากมีการให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดค่ะ หรือว่าเกิดข้อผิดพลาดประการใด ตรงนี้จะต้องขอโทษขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เอาไว้มีโอกาสหน้าค่ะพบเจอกันใหม่ที่นี่ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่รับชมและรับฟัง ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ